จะเอาทางโลกดีหรือจะเอาทางธรรมดีนะคะ ถ้าเอาทางโลกนะคะ ก็เหมือนกับจะไม่ค่อยได้มีเวลาปฏิบัติอยู่กับตนเองนะคะ เพราะว่าการปฏิบัติที่จะเป็นไปอย่างกลมกลืนในชีวิตประจำวัน ก็ยอมรับว่ายากนะคะ <laughs> ยอมรับว่ายากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบจะเอาทางโลกอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเหมือนกับไปศึกษาความรู้เพิ่มเติม จะต้องมีเวลาทุ่มเทกับการเรียนเพิ่ม skill นะคะ หรือแบบมีเป้าหมาย พอมีเป้าหมายปุ๊บมันก็จะต้องแบบทุ่มเทอะไรแบบเนี้ยนะคะ จะเอายังไงดี <laughs> ตรงเนี้ยเป้าหมายของเราในชีวิตอ่ะ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ ให้ใครมาตอบแทนเราไม่ได้ ต้องไปชั่งน้ำหนักใจของเราเอาดูนะคะ ว่าแบบไหนมันดีกว่ากันนะคะ พี่มินก็รู้นะว่าถ้าในทางโลกโลกอ่ะ พี่มินก็ไม่ได้ไปอยู่จุดไหนที่สำเร็จเลยนะคะ แต่ว่านะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับมันค่อยๆเลือกมาทีละเล็กทีละน้อยอ่ะนะคะ ไอ้มันไม่ใช่ว่าไม่อยากจะสำเร็จ ใครก็อยากจะสำเร็จ ใครก็อยากจะรวย ใครก็อยากจะ ปลอดหนี้อะไรต่างๆนานานะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับการปฏิบัติธรรมอ่ะ มันทำให้เรารู้จักตัวเองนะคะ และรู้ว่าอะไรเหมาะกับเรานะคะ รู้ศักยภาพของเรานะคะ แล้วก็ว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนาไหมนะคะ มันไม่ได้ใช่ให้เรายอมแพ้นะคะ เราต้องดูนะว่าเรายอมแพ้แล้วเราไม่เหลืออะไรเลย หรือเรายอมแพ้สิ่งหนึ่ง นะคะ แต่เรามีสิ่งหนึ่งที่มันดีกว่าสำหรับเราอะนะ รองรับไหม อะไรแบบเนี้ย บางคนก็ ประมวลตัวเองได้เร็วได้คำตอบไว ก็เฮ้ยทางโลกเราแสวงหาแค่ประมาณนี้แหละนะคะ ประมาณเนี้ยพอละนะคะ แต่ว่านะคะแต่ว่าขอซื้อเวลาที่จะต้องเอาไปทำอย่างอื่นเพื่อทางโลกอ่ะ มาพักผ่อนนะคะ พักผ่อนในที่นี้ก็อาจจะให้ร่างกายมีเวลานอนพักผ่อน ให้ร่างกายมีเวลาออกกำลังกายนะคะ มีเวลาทำกับข้าวเองจะได้ดูแลพวกลดโซเดียมอะไรต่างๆนานา หรือว่า มาดูแลฝึกโยคะนะ ฝึกสมาธิอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือตรงเนี้ย balance ของแต่ละคนนะคะ ที่จะทำให้มันสมดุลได้เนี่ย มันเทียบกันไม่ได้นะ บางคนเขาทำได้ดีนะ ทั้งทางโลกทางธรรมไม่บกพร่องเลย มีเวลาทั้งนั่งสมาธิ แล้วก็เจริญสติในชีวิตประจำวันได้คล่องแคล่วนะคะ การงานก็โหแบก ธุรกิจหลายธุรกิจนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ มันไม่เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ เราก็ต้อง นะคะ ค่อยๆคิดนะคะ เขียนมาก็ได้นะคะ เขียนเป็นตารางเลย อันนี้ทางโลก อันนี้ทางธรรมนะคะ แล้วก็ข้อเสียข้อดีอะไรมียังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยนะคะ ยิ่งได้คำตอบไวก็จะได้ มีเป้านะ พอมีเป้าปุ๊บมันก็จะได้แบบไม่เสียเวลานะคะ มันก็จะได้แบบเดินไปเลยโดยไม่ต้องแบบ ลังเลนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเจอเป้าหมายในชีวิตนะคะ ได้โดยเร็วนะคะ เราก็จะได้ ค่อยๆเดินแล้วก็เต็มที่กับการที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมค่ะ